วัตถุประสงค์ของการจัดค่ายหนุนเสริมการอ่านและการเรียนรู้ มอบรอยยิ้มจากพี่สู่น้องในครั้งนี้ หนึ่ง มอบอุปกรณ์การเรียนและผ้าห่มให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านกุ่ม สอง เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีทักษะกระบวนการแสวงหาความรู้ รักการเรียนรู้และพัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง สาม เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทำกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะ ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคม สี่ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีนิสัยรักการอ่าน รักการค้นคว้า เกิดการใฝ่รู้ และนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยการจัดการกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ และนิสัยรักการอ่าน ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ สี่ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย ฐานใบ้ท่ามหัศจรรย์ ฐาน เอ็กซ์ โอ หรรษา ฐานพยัญชนะคำเรียง และฐานใช่เธอหรือเปล่า ในการนี้มีคณะวิทยากรประกอบด้วยคณะครูโรงเรียนบ้านกุ่ม คณะสโมสรโรตารี่ศรีอุบล จำนวน สี่ คน นักศึกษาจากสโมสรโรทาแรกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จำนวน สิบ คน และนักเรียนมีนักเรียนที่มาเข้าค่ายในครั้งนี้ประกอบด้วยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านกุ่ม อันหนึ่งการจัดค่ายในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากอผชวิวัฒน์ พิพัฒน์ชัยศิริ อผชนันทนา พนิประชา อผชประยูร วัฒนไพบูลย์สุข และสโมสรโรตารี่ศรีอุบล ห้าสโมสรจังหวัดอุบลเขต สิบสอง ห้าสามสามสี่ศูนย์ ณ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท และเปิดค่ายหนุนเสริมการอ่านและการเรียนรู้ มอบรอยยิ้มจากพี่สู่น้องในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นิสัยรักการอ่านนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ดีแก่เด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ และการอ่านก็เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการศึกษาหาความรู้ในขั้นสูงต่อไปนะคะ การอ่านเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ และการพัฒนาสติปัญญาของคนในสังคมทำให้เกิดการพัฒนาด้านสติปัญญา ความรู้ความสามารถและทักษะ พฤติกรรมและค่านิยมต่างๆ รวมทั้งช่วยในการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต พัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะ การอ่านจึงเป็นจึงมีความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนเปิดค่ายหนุนเสริมการอ่าน มอบรอยยิ้มจากพี่สู่น้องณบัดนี้
วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเยี่ยมพวกเราในอีกฐานะหนึ่ง นะคะ เป็นฐานะสโมสรโรตารี่ศรีอุบล สโมสรโรตารี่นี้เป็นสโมสรสาธารณประโยชน์ ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์ของเยาวชน สตรีและผู้สูงวัย คือทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ กิจกรรมที่พี่ๆเห็นไหมคะ พี่ๆก็ตัวไม่โตกว่าเรามากใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ พี่ๆเก่งไหม เป็นผู้นำในการจัดค่ายได้ หนูดูเป็นตัวอย่างปรบมือให้พี่ๆ ที่เหล่านี้เป็นจิตอาสา เรียกว่าเป็นสโมสรโรตาแลก เป็นลูกของโรตารี่ นะคะ เป็นลูกของโรตารี่ศรีอุบล แล้วก็เป็นโรตาแลก เรียนอยู่มหาวิทยาลัย พี่ๆยังอยู่แค่ปีสามเท่านั้น แต่ก็มีจิตอาสาในการมาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ กิจกรรมวันนี้เราเรียกว่ากิจกรรมหนุนเสริมการอ่านและการเรียนรู้
มีผู้ฟัง
ข้อที่สองก็คือมีผู้พูด
ข้อที่สอง
ก็ต้องมีผู้ฟังนะคะ
ข้อที่สามล่ะคะ
อ่าข้อสามข้อสาม อะไรนะ
มีความซื่อสัตย์
อ่า ใช่แล้วเพราะว่าการเล่นเกมก็ต้องแบบก็ต้องแบบห้ามคดโกง
เออ
นั่งนั่งอยู่ห้องผู้เดียวก็นั่ง
เอามันต้องเต้นด้วยนะ
ก็ได้ครับปากกามันจะใส่
แล้วพี่แล้วจะเรียกกับน้องๆมัน อ๋อจะเต้นคนเดียวนี่จะโชว์คนเดียวใช่ไหม
เดียวครับ ผมไปนี่ครับผมนี่ครับ
เต้นให้ อันนี้จับเวลาจริงปะเนี่ยหรือจับหลอก เอาเพลงอะไร ยะโสเขียนยังไงเอฟบี โสโสโส
เด็กๆคะ คะพร้อมไหมเด็กๆวาง
จึงร้องเรียกหาแม่มาเรื่อยๆ จนเดินมาถึงลำธารมันรู้สึกกระหายน้ำมาก จึงรีบวิ่งไปที่ลำธารทันที ขณะที่เดินลัดเลาะ ตามโขดหินไปนั้น สายตามันเหลือบไปเห็นจระเข้ตัวใหญ่นอนอยู่ริมน้ำ ลูกแกะสะดุ้งด้วยความตกใจ รีบวิ่งขึ้นฝั่งทันที จระเข้ จระเข้เห็นเช่นนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า
สีส้มครับ สีส้มครับ สีส้มครับ
เรามาหลอกหนูไงถ้าถ้ามันง่ายหนูก็จะเอ๊ะอะไรอะไรพร้อมไหม
ไปประชาชน
โอเคหนึ่งสองสาม
เขียว
แดง
เขียว
สีส้มสีส้มไม่มีใครได้ไม่มีใครได้
เก่าเหรอ
กูก่อนกูก่อน
ทำไมเขาปริ้นสีได้เพี้ยนขนาดนี้วะอ่ะเหนื่อยกับร้านนะคะ
เมื่อกี้ไม่ได้นะ
อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้นะพร้อมนะสามสี่
เขียว
เขียวเขียวเขียว
สวยสวย
เขียว
ผมครับ
โอเคสีนี้ได้ สังเกตไปเนี่ยสังเกตสระเอ
ก๋วยจับก๋วยโอ้ยไม่ก๋วยจับกอก๋วยก๋วย
ก๋วยอยู่ไหนอะ
ก๋วยโอ้เรียบร้อยก๋วยก๋วยก๋วยจับก๋วยจับอ่ะละถือ
ก๋วยจับ
ถือเลย
ไปคำว่าปรากฏสระอาสระอา
แล้วใช่ไหมไปคำว่าสังเกต
เสียกูเสียกู
ไปช่วยกันได้นะ
กุ้งมึก
อ่ะไปข้างหลังไปข้างหลัง มาต่อไปคำต่อไป ภาษากลางภาษากลาง
เร็ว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 
ภาษากลาง
ภาษากลาง
เคยเป็นนายกสโมสรโรตาแลกก็เคยมาทำค่ายที่โรงเรียนแล้วครั้งหนึ่งโรงเรียนนี้แหละ อาจจะจำไม่ได้ตอนนั้นรอกว่านี้ <laughs> ก็หลังจากที่ได้ไปดูเดินดูฐานนะครับก็ ทำให้รู้ว่า มีคนแพ้คนชนะใช่ไหม แต่ชนะได้ต้องเป็นยังไงครับ มีความพยายามหนึ่ง สามัคคี
สนุกสนานและเพลิดเพลินก็คือต้องเรียนรู้อย่างมีความสุข มีผลวิจัยยืนยันแล้วว่าการทำค่ายเป็นวิธีหนึ่งที่จะให้เรียนรู้อย่างมีความสุข เห็นได้จากพวกเรามี ได้เป็น active learning พวกเราได้ปฏิบัติจริงได้มีการทำงานเป็นทีมได้มีการวางแผนแม้ว่าเวลาจะเล็กๆน้อยๆจริงๆต้องมีการวางแผน แล้วก็แผนทำไมวงจรเดมิง แล้วก็ ดูปฏิบัติตามแผนแล้วก็เช็คประเมินผลที่ดำเนินการและก็เอาผลนั้นมาแอคมาทำต่อให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นกระบวนการค่ายก็คือต้องฝึกทุกคนทำงานเป็นทีมและก็เน้นวงจร พี ดี ซี เอ ให้มีการวางแผนตั้งวัตถุประสงค์ทำงานร่วมกันประเมินให้กำลังใจซึ่งกันและกันในระหว่างปฏิบัติแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนี่เป็นวัฒนธรรมองค์กร นะครับครูก็เดินดูเดินดูพวกเราปฏิบัติทุกฐานตั้งแต่นำ พี่หมู พี่สลันพุ่มจันทร์ตั้งแต่เป็นนักศึกษาจนเป็นครูมาทำค่ายที่โรงเรียนเราแล้วก็สนับสนุนให้นักศึกษาสาขาคณิตศาสตร์และทุกสาขาไปทำค่ายครูก็ศึกษาเรื่องค่ายและทำค่ายมาประมาณสี่สิบปีนะครับอยู่ในค่ายตลอดชีวิตนะครับ การทำค่ายนี่ก็คือ เมื่อทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนก็จะมีตัวตน มีเวทีมีที่ยืนสำหรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคน มีตัวตนเป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนมีคุณค่าเพราะฉะนั้นเมื่อคนเห็นว่ารักและภูมิใจในตนเองในทางจิตวิทยา ก็จะไม่ทำเรื่องไม่ดีกับตัวเอง เรื่องไปลองบุหรี่ลองยาเสพติดลองอะไรเรื่องมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะ self-esteem อันแรกที่เราจะเกิดขึ้นครูเรียนจิตวิทยามาก็คือต้องรักและภูมิใจในตนเอง และเห็นคุณค่าในตนเอง การทำค่ายในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จ ก่อนอื่นครูต้องขอขอบคุณพวกเราประมาณหกสิบสามคน ที่เสียสละเวลาทำงานกับผู้ปกครอง มาให้โอกาสตัวเองนะครับ คนที่ป่วยและไม่สบายแสดงว่าเขายังมีบุญไม่พอครับพี่ต่อย คนที่มาได้นี่ไม่ได้ไปทำงานเพื่อพ่อแม่ประกอบ อาชีพ พวกเรามาถึงนี่แสดงว่ามีบุญมีวาสนาผูกพันต่อกัน ก็แสดงว่าเราได้มีบุญและให้โอกาสในสำหรับตัวเอง นี่ต้องขอบคุณเรา ขอบคุณท่านผู้อำนวยการและก็คณาจารย์ที่เสียสละเวลามาดูแลพวกเรา ขอบคุณพี่โรตาแลกคณะครุศาสตร์ราชภัฏอุบล นะครับ ในสโมสรโรตารี่อุบลก็นำโดยท่านผู้อำนวยการวิไลวรรณสอนศิลป์พี่ต่อย อดีตผู้อำนวยการเชี่ยวชาญกศน ซึ่งนำอาจารย์หน่อยและก็น้องนิตยามาด้วย ซึ่งท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ จิตอาสาที่ติดตามโครงการกองทุนพระราชทาน ที่โรงเรียนเรามีองคมนตรีหลายท่านมาเยี่ยมมาติดตามครูก็เคยตามมาหลายครั้งในโรงเรียนเราเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่มีบุญและได้โอกาสวันนั้นพี่สลันถามครูว่าโรงเรียนบ้านกลุ่มมีอะไรดีทำไมได้ทำค่ายถึงสองครั้ง โรงเรียนอื่นเขียนใบสมัครยื่นความจำนงมาอยากเข้าค่ายมาแล้ว ยี่สิบครั้งก็ยังไม่ได้โอกาส เพราะนั้นก็มีเหตุผลตอบพี่ต่อยแล้วก็คือเป็นโรงเรียนที่องคมนตรีเสด็จเยี่ยมและฝากจิตอาสาผู้ทรงคุณวุฒิให้ติดตามพวกเรา ในกองทุนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านี่คือเหตุผลเหตุผลโรงเรียนเราเพราะนั้นพวกเราโชคดีนะครับ ครูขอขอบคุณสโมสรโรตารี่ศรีอุบลท่านผอ.วิลาวัณย์สอนศิลป์นี่เป็นนายกรับเลือกทำหน้าที่ปีนี้และปีหน้า ครูขอขอบคุณโรตารี่สากลภาคสามสามสี่ศูนย์แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่าน สโมสรโรตารี่ศรีอุบลที่ครูอยู่ก็สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่ง อดีตท่านผู้ว่าวิวัฒน์พิพัฒน์ชัยศิริอดีตผู้ว่าการภาคก็สนับสนุนงบประมาณมาช่วยท่านผู้ว่าพันธิดาโรจน์วรรณศิลป์ ผู้ว่าการภาคปัจจุบันภาคสามสามศูนย์ก็สนับสนุนมาช่วย อดีตประธานโรตาแลกภาคอีสานท่านนันทนาพนิชปิชาก็มาช่วยพวกครูสโมสรโรตารี่ศรีอุบลก็ลงขันกัน ลงขันกันช่วยเพื่อให้เราได้มีได้มีสมุดสมุดแม้ว่าจะราคาน้อยแต่มากไปด้วยน้ำใจของคนที่ให้ นอกจากนี้สโมสรโรตารี่ศรีอุบลของเราก็ยังมีน้ำดื่มน้ำดื่มตาโรลี่เมื่อพวกครูแจกให้พี่ต้อยบอกว่าอาจจะแทนขวดน้ำในโรงเรียนเพราะว่าเมื่อดื่มเสร็จเรารักพลังงานเรา reuse นี่เป็นแก้วน้ำประจำตัวมันก็จะมี สัญลักษณ์โรตารี่ อุทิศตนเพื่อคนอื่นและส่วนรวมนะครับนอกจากนี้ก็มีผ้าห่มอยู่เจ็ดสิบหกผืนท่านรองผู้อำนวยการและท่านผู้อำนวยการและคุณครูก็จะบริหารจัดการให้พวกเราวันนี้เลยครูถามท่านรองผู้อำนวยการคุณครูบอกว่า เมื่อรับประทานอาหารเสร็จท่านจะบริหารจัดการให้พวกเราได้กอดผ้าห่มกอดผ้าห่มมันตอนเย็นจะหนาวอีกไหมหนาวไม่หนาวก็ให้กอดไปนะครับกับสมุดและปากกาแล้วก็มีน้ำแล้วก็ไฟนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าโอกาสหน้ารุ่นพี่ๆครูจะดีใจและมีพูดนาทีสุดท้ายจะดีใจและมีความสุขมากเมื่อนักเรียนม หนึ่ง และม สาม ที่นั่งอยู่นี่ได้ไปเป็นลูกศิษย์ของครูที่คณะครุศาสตร์ราชภัฏอุบล ตอนนี้พี่ขวัญ พี่ขวัญพัฒ พัฒแก่นโสมพัทริยา พัทยาครูนี่มันครูกับพี่ตุ๋ยพัทพัทริยาแก่นสม เออพี่ขวัญเออตอนนี้ไปเรียนไปเรียนปีหนึ่ง สาขาการศึกษาประถมแล้วก็ได้เป็นครู ครูเนี่ยไปนอนอยู่โรงเรียนบ้านท่าหลงเพียงหนอนี่ห้าปีครูครับ ครูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้พวกเราทุกคนจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีสุขภาพจิตดีแจ่มใสมีความสุขสารแห่งความสุขสารเอนโดรฟินหลั่งนะครับเป็นนักเรียนที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้ดีที่สุดเต็มที่เต็มความสามารถเพื่อตนเองเพื่อสังคมและประเทศชาติบัดนี้ได้เวลาเหมาะสมและขอปิดค่ายณบัดนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญผู้ปกครอง